สวัสดีค่ะ ยายแรม Channel มาแล้วนะคะ จาก USA ค่ะพี่น้องมื้อนี้มารีวิวอีกแล้วค่ะ รีวิว บักเขียบ แต่แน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 ่ บักเขียบมันก็คือบักน้อยหน่า เห็นบ่ค่ะ บักเขียบก็คือบักน้อยหน่าแต่ว่าบักเขียบมันเป็นบักเขียบแบบว่า พันธุ์พันธุ์พันธุ์หยังเนาะยายแรมก็จำบ่ได้เนาะค่ะ มันบ่มีปุ่ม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 คืออ่า คืออยู่ไทยเฮาเนาะค่ะ เขาเขาเรียกว่าเขียบหยังค่ะ แบบมันบ่มีตะปูตะปะเนี่ยค่ะยายแรมก็จำชื่อบ่ได้ยายแรมก็อยากบักเขียบเนาะมื้อไปตลาดยายแรมก็เลยซื้อมา มื้อนี้ยายแรมก็เลยสิมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็กินให้พี่น้องเบิ่งว่ามันหวานบ่ในหลายบ่จังซี่นะคะเนาะ เอา สองหน่วยนะคะยายแรมสิลองหน่วยที่มันนิ่มๆอืมเอาหน่วยนี้เนาะค่ะ มันนิ่มแล้วค่ะ เปิดออกมากันนะคะ รีวิวก่อนนะคะ แกะอีกสีรสเนาะค่ะเนาะเห็นบ่ค่ะ นี่แกะอีกสีรสแกะกึ่งกลางเลยเนาะค่ะเนาะ อุ้ยน้ำแตกอะ <laughs> อู้คุณค่ะน้ำแตกค่ะพี่น้องน้ำแตกเบิ่งใกล้ๆค่ะพี่น้อง ว้าว เห็นบ่คะ เห็นบ่คะบ่มีในค่ะบ่ค่อยมีในค่ะพี่น้องหรือมันมีอยู่บ่เดี๋ยวยายแหลมสิเบิ่งอีกก่อนเด้อค่ะ เห็นบ่ค่ะแกะออกมาแล้วยายแหลมสิแกะสองหน่วย เพราะว่าสิให้ ลูกสาวกินหน่วยหนึ่งยายแหลมกินหน่วยหนึ่ง รีวิวนะคะ อันนี้หน่วยที่สองค่ะหน่วยที่สองรึมรึมรึมเห็นบ่คะมันก็สุกคือกันค่ะพี่น้อง บักเขียบมันก็คือบักน้อยหน่าอ้าวแกะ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  กึบกึบกึบโอ้ เห็นบ่คะค่อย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  ว้าวคุณนะคะพี่น้อง อุ้ยหน่วยนี่เป็นตะกินค่ะหน่วยนี่เป็นตะกินค่ะพวกนี้ค่ะ เห็นบ่คะ โอ้ย บางยายแรมสิลองกินมันค่ะหวานอยู่บ่คะเนาะ อะลองหน่วยนี่ล่ะค่ะพี่น้อง หวานบ่ยายแรมสิลองซิมเอาเปลือกมันออกก่อน แต่กินทั้งเปลือกพี่น้องสิว่าโพดไป <laughs> นี่ค่ะอุ้ย อืม อืม หวานหวานค่ะ อู้หวานขนาดค่ะพี่น้อง นี่ค่ะไอ้มีค่ะไอ้มีค่ะ นี่ค่ะ อืม อืม หวานหวานค่ะ หวานได้ หวานสุดยอดเลยเห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่ หวานหวานค่ะพี่น้องหวานหวาน มาเด้อค่ะมากินบักเขียบนำกันค่ะมื้อนี้ก็ซ้ำนี้เด้อค่ะ มารีวิวบักเขียบบักเขียบมันก็คือบักน้อยหน่าทดลองแล้วค่ะ หวาน หวานขนาดสดชื่นเลยค่ะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บักเขียบบักก็คือบักน้อยหน่ายายแรมมารีวิวนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด แชร์กด subscribe ให้ยายแรมหน่อยด้วยค่ะ ติดตามกันไปโดนๆนะคะ รักนะคะ love love ค่ะค่ะบ๊ายบายค่ะ อุ้ยสวยก่อนสวยก่อนจักหน่อย นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะบักเขียบบักเขียบค่ะบักเขียบสวยอีกจักหน่อย เป็นแต่แสบได้ค่ะ